อาจารย์มอดว่ายังไง
ฮะ
ผ่าน เอา
พอ
แม่นุชพ่อโจเฮ็ดสัญญาไปโหลดเด้อ
เออ
เออเฮ็ดสัญญาไปเลย
ได้รางวัลจากบาทลูก
ได้จักบาทลูกปันกันทั่วประเทศนี้
แบ่ง แบ่งลุงหมอดกับลุงยุทธบ่
ปันกันโอ้พันกว่าบาทกัน
ฮะ
โอ้ปันสิปันบ่นี่
อีหลีเด้อ
บ่ปันบ่ปันบ่ให้ลงหานเด้บ่นี่
ปัน เอาปรบมือหลายๆ
ขอเสียงปรบมือให้กับลูกสาวนะครับโอ
เอ อ้
ยเอา
โตซ้ำนี่กล้าแสดงออก
โตซ้ำเออ อุ้ยแต่ว่าอีหลายกินนมจะน้อยด้วยลูกกินนมจะน้อยหนึ่ง
หืม
กินนมอีกแค่น้อยหนึ่ง เออ จ้ะอันนี้ขออุ๋งอิง check sound อีกสักเพลงก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะให้คณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีนะครับ
ขึ้นแท่นแฟนเก่าค่ะ พ่อมอจ๋าไม่ลาเด้อจ้า เช็คหนึ่งสอง สิลบให้เกียงมินเน ลี จะลืมให้สิ้นไปจากใจ และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแท่น เป็นแฟน เก่า และเคยเสียใจโอ้ยซึมเศร้า เขา บ่เอาจนนาลา และย้อนมันทิ่มเข้าป่า เสียเวลาเพิ่นสิเยยโอ้ยพอแล้ว บ่หมอนโอ้ยแน่นอน โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้ยละนา ร้องจบโลกก็เคยเป็นแฟนสิบวชแฟนแฟนแค่ผู้ชายบ่เอาขึ้นแท่นยืนมาแฟนแฟนเก่าลืมเขาลืมเรื่องเศร้าผ่าน แค่จบโลกจะเคยเสียใจ ที่บ่ห้ามให้มันเสียเวลา เจ้าบ่โดนน้องสิย้อนเข้ามา อย่าสวยไปหน้าไม่ไอ้มาอ่อน สอน ไปหาพรฟังลำห้องมวนไปหาพรและฟังลำห้องมวนให้มันสุขล้วนๆให้มันสุขล้วนๆที่พอแล้วผ่านเลยมองเก่าเอ้ยก็เอ้ยโอเอาสวัสดีของเด็กคนหนึ่งพอโดนกระบุญคุณพอแล้ว เปลี่ยนแนวเปลี่ยนไปความงามบ่เคยสวยบ่จำแบบผู้หญิงสาม ความงามก็เลยไม่โอเคขอจะเทจะเทละไม่ดังหัวใจเจริญเชิดปีสไตล์เจริญเชิดปีสไตล์สลบใต้หัวใจแบบต้องแก้พี่โซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยหลอกตัวเองอยู่เรื่อยหลอกตัวเองอยู่เรื่อยพ่อหูแก่ใจว่าแล้วนายแล้วได้สิใหญ่ย่างนั้นเดินไปเผชิญความจริงในเรื่องเขาเศร้าแค้น ขึ้นแทนขึ้นตำแหน่งแฟนเก่าถึงบ่มีเขาก็บ่แค่เสียแล้วจงใจ ไม่ให้เบิงสุแนวเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเราไม่ ตาย ไปสายไปดีเด้อพี่ไปสายไปดีเด้อพี่น้องที่ยืนมองนี่น้องที่ยืนมองนี่ในวันที่สมใจตำแหน่งต่อไปละลืมเป็นแฟนเก่า เพียงยิ้มเบาๆโอเค เด้อ อีกเพลงหนึงได้บ่จ้า
อีกเพลงหนึ่งนะครับคณะกรรมการเก็บตัวเลยนะครับหลังจากจบเพลงนี้แล้วนะครับ
เย่ เย่เย่
จะได้เรียนเชิญขึ้นสู่บนเวทีตอนนี้เวลา 3 ทุ่มกับอีก15 นาที ขออนุญาตนะครับทางเจ้าภาพพอดีมีนักร้องมาออดิชั่นนะครับวันนี้เพื่อที่จะรับศิลปินเข้าสังกัดวง2หรือวงหนึ่งพี่น้อง สาวน้อยเพชรแพงนะครับปิดฤดูกาลวันที่ 29 มิถุนาพี่น้องอย่าลืมไปให้แรงเชียร์แรงใจที่บ้านแพงนะครับและจะเปิดตัววงที่2นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เวทีเครื่องเสียงเป็นแบบไหนพี่น้องอย่าลืมนะครับฝากลูกฝากหลานไปไม่ว่าจะเป็นศิลปินทุกแขนง อาจารย์เบนซ์มาหลังเวทีหาพี่มอสด่วนอาจารย์เบนซ์หลังเวทีด่วน อาจารย์เบนซ์ช่างไฟนะครับช่างไฟเดี๋ยวมาดูระบบด้านหลังแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมไปเราเด้อนะครับศิลปินที่ร้องเล่นเต้นรำได้นะครับ อยากจะร่วมเดินทางกับเรา
แค่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริง
เอามาแบ่งเลยค่ะ เอามาแบ่ง เอามาแบ่ง
เด็ดแล้วเด็ดแล้ว
อุ๊ยกระเป๋าใหม่สวยจังเลย แผ่ไม่ใช่กุ้งเลยล่ะโทรศัพท์ซ้อมครับ วันนี้ใส่ชุดใด เอง ชุดใด
ปาด
แดงบอก ไปที่อย่าง
เกาะหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เกาะก็ได้เกาะแล้วก็เกาะพ่อฮักเกาะเนี่ย
ตาเออ
ไปจอดรถปากน้ำแม่พระเอก รถมาแล้วตุ้มอยู่นี่ซะ ไกลๆพูดอ่ะ
ตลอดทางของพักไปบอ
พี่บี ได้ถ่ายตอน รับเงินหน้าเวทีไหม 5,000
เรียนท่าน
เอามาแกะปากเจ้าของแน่ว่าบอกว่าอย่าง พ่อฮักอะไรสักอย่างนี่แหละ
ตำรวจ
พ่อฮักเกาะภูเก็ต
เราก็ยืนว่า
เดี๋ยวเห็นว่าพ่อฮักเกาะเสม็ด
ช่วงเทศกาลนะครับที่พี่น้อง เราเป็นของตำบลบ้านนะครับที่ตำบลนี้นะครับของตำบล นะครับก็คือ ในบรรณาบึงกาฬนะครับเป็นตำบลของตำบลบ้าน ซึ่งวันนี้นะครับเป็นไปเยี่ยมพื้นที่ของสาวน้อยเพชรบ้าน